มาดูเรื่องวัคซีนกันนะคะคุณผู้ชมเรื่องของวัคซีนปริมาณของวัคซีนเมื่อวานนี้แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศบคยืนยันชัดเจนนะคะว่าวัคซีนที่มีการทำสัญญาเอาเข้ามาฉีดให้กับคนไทยเนี่ยเรามีแล้วตอนนี้105ล้านโดสด้วยกันเนี่ยนะคะและข้อมูลของตัวเลขการฉีดวัคซีนอย่างที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่นะคะ เราก็ตอนนี้ทะลุไป7ล้านโดสแล้วถือว่าไปได้อย่างรวดเร็วทีเดียวนะคะ คุณหมอเบิร์ตบอกว่าทางพลเอกประยุทธ์ได้ยืนยันในการจองวัคซีน105ล้านโดสมีการพูดคุยกันทั้งไฟเซอร์จอห์นสันแอนด์จอห์นสันโมเดอร์นาซิโนฟาร์มซิโนแวค โดยจะมีการระดมฉีดให้กับประชาชนคาดว่าตั้งแต่กรกฎาคมจะฉีดให้ได้10ล้านโดสต่อเดือนนะคะแล้วก็ในที่ประชุมศบคชุดเล็กก็มีการพูดคุยหารือถึงเรื่องของการติดตามผู้สัมผัสเสี่ยงสูงด้วยแล้วก็ศบคชุดเล็กมีความเห็นใจผู้ราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดที่อาจจะต้องดูแลภาพรวมในจังหวัดไม่ไหวก็เลยขอให้ทุกฝ่ายมาร่วมกันค่ะทั้ง ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดประสานกับอำเภอตำบลภาคเอกชนต้องร่วมมือกันในการจัดการเพราะว่าตอนนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยมันยังคงมีมากอยู่ในหลายจังหวัดเลยนะคะไปฟังเสียงคุณหมอเบิร์ตเลยค่ะ
ฉีดวัคซีนรวมทั้งสิ้น 222,967 โดสนะคะทำให้ยอดสะสมของทั้งประเทศค่ะตอนนี้อยู่ที่ 7,3,783 โดสนะคะท่านผอ.ศบคท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เรียนชี้แจงนะคะว่าปัจจุบันกระทรวงสาธารณสุขรัฐบาลนะคะได้มีการยืนยันการจองวัคซีน105ล้านโดสนะคะแล้วก็มีการพูดคุยกับทั้งบริษัทไฟเซอร์จอห์นสันแอนด์จอห์นสันโมเดอร์นาแอสตราเซเนกาซิโนแวคและซิโนฟาร์มก็รวมๆเนี่ยนะคะยืนยันการจองแล้ว105ล้านโดสจะมีการระดมฉีดประชาชนคาดว่าตั้งแต่กรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะคะจะฉีดให้ได้10ล้านโดสนะคะต่อเดือนค่ะ